ค่ะทุกคน ตามสัญญา ว่าเราจะเล่นหมาป่าใช่ไหม เรามีทริคใหม่ทุกคน ถ้าคะแนนทุกคนอะไม่ถึง ให้ทุกคนเชิญเพื่อนมาปุ๊บ แล้วก็เข้าไปเลย เข้าไปเลยทุกคน ไม่ต้องห่วง ให้เพื่อน ไม่ต้องรอให้เพื่อนเข้ามาหรอก มาแล้วทุกคน
ไปตรงนั้น
เพื่อน เพื่อนมันมาแล้วมั้ง ตึงนะ เราตึงนะ
ไปตรงนั้น
เราเล่นไม่ถนัด เกือบชนะแล้วอะทุกคน เรายิงแบบเราไม่ถนัดอะ เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อน โอ้ ไม่นะทุกคน มันจะชนะ มันจะชนะหรือไม่ชนะเนี่ย เพื่อนเราก็ตายเร็วเหลือเกิน เนี่ย เพื่อนมันยืนเอ๋ออะ นี่นะ เดี๋ยวเรียกเหมียวเมียวเมียวเมียวมาก่อน
ไปตรงนั้น
เอ้ย เพื่อนไม่ต้องไปนะ เรากดผิดนะจ๊ะ เพื่อนตายหนึ่ง โอ้ มันอยู่ไหน มันล่องหนได้หรือไง มันโปรหรือว่ามันคืออะไร มันอยู่ตรงนู้น เพื่อน โอ้ย มันยิงเพื่อนเรา มา เจอตัวตึง เป็นไง 2-2 แล้ว อุ้ย จะชนะไหมอ่ะ ทุกคนคิดว่าชนะไหม ว่าไงเพื่อน ใช้ ฮ่าฮ่าฮ่า อยากมีท่าขำมากอะทุกคน อยากขำอะ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ ทุกคน ปล่อยเถอะ อีกตัวนะมันอยู่นี่ หุย เกมนี้ชนะแน่เลยอะทุกคน เฮ้ย ทำไมมันขยับอันนี้ไม่ได้ล่ะ เนี่ย มันขยับไม่ได้ อันนี้ นี่ไง ขยับได้แล้ว เฮ้ยเพื่อน เมื่อกี้ยืนนิ่งไปหน่อยนะทุกคน เราปรับไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยทุกคนอาจจะเห็นนะเมื่อกี้ เนี่ยมันหยิบไม่ได้อีกแล้วทุกคน มันหยิบไม่ได้อะ โอ้ย เจ็บ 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 เจ็บว่ะ เจ็บว่ะ ทุกคน ตาเราใช่ไหม ต้องเอามีดอยู่แล้ว มีดให้หมดเลย ไม่เอาปืนอื่น นี่ จะเอาเยอะแค่ไหนก็แค่ได้ 10 โอ้ เขาชนะเลย ก็ก่อนที่จะไป เดี๋ยวเราอ่ะ จะมาสุ่มของกัน เราได้หมดแล้วนะไอ้พวกเนี้ย เราจะเอาอะไรดี เอาอันนี้ดีกว่า คืออะไรอะ คืออะไรอะ คืออะไรก็ไม่รู้ ปืน ปืน นี่นะทุกคน คืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนี้ อันนี้คำว่าพี่มาแล้วจ้า มาไว้ตรงนี้ แล้วไอ้คำว่า ไอ้คำว่า ตึงจังอะทุกคน มันหายไปไหน มันหายไป ไม่ใช่ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจะเอาอันเนี้ยมาไว้ตรงนี้ แล้วก็บันทึก เสร็จแล้ว ทุกคนก็คลิปนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ๊ายบาย จบแล้ว